แม่แก้วเล่าโมเมนต์สุดประทับใจ ญาญ่าณเดชน์ สมกับที่แม่รอคอย สำหรับโมเมนต์พิเศษของญาญ่าและณเดชน์นั้น หลังจากที่ได้คุกเข่าขอแต่งงานที่อิตาลี ซึ่งก่อนหน้านั้นยังไม่มีใครทราบนอกจากแม่แก้ว ผู้เก็บความลับ โดยล่าสุดนั้นแม่แก้วได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพหลังจากที่ญาญ่าและณเดชน์นั้นได้คุกเข่าขอแต่งงาน พร้อมได้เขียนว่าขอเมาส์นาทีระทึกเสียงไลน์ปลุกแม่ให้สะดุ้งในยามเที่ยงคืน งัวเงียคว้าโทรศัพท์ พอเห็นภาพหวานใจขออวดนิ้ว แสงมันประกายแวววับกระทบสายตาที่กำลังหรี่ของแม่สว่างจ้า ใสวาววับขึ้นมาทันที โอ้ยแม่เขาหยุดเสียงกรี๊ดครับพ่อ สมกับที่นัดแม่ไว้ รอจนหลับปลุกแม่ร้อยรอบแม่ก็ยังจะกรี๊ด หลังจากที่แม่แก้วได้โพสต์ออกไป แล้วบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณที่แบ่งปันความน่ารักนะคะแม่ ชอบมากค่ะ เล่ามาอีกนะคะ ไม่เบื่อเลย